ใหญ่ครับหนูใหญ่
มีเสียงเลย วนอ้อมไปก่อนจนสุดก่อน มาครับยามหนูครับ ยามหนูยามมื้อเช้า จั่งใดนั่นกล้องมันเป็นหยังบ่ ได้ ติดนกไก่นาตัวหนึ่ง ครับ หนูท้องขาว เลยบ่ได้ถ่าย เข้ามาเบิ่งเด้อครับ พลาด โอกาสเด้อ
นะครับ หนูใหญ่ครับ หนูใหญ่ หนูใหญ่
นี่กล้องมีปัญหาครับ มีปัญหา ครับ
ได้แล้วครับ แต้มสามแล้วครับ แต้มสามครับแต้มสาม
วนอ้อมไปก่อนจนสุดก่อน มาครับยามหนูครับ ยามหนูยามมื้อเช้า
ครับ ตะเว็นกำลังสิขึ้นครับ
จั่งใดนั่นกล้องมันเป็นหยังบ่ ได้ ติดนกไก่นาตัวหนึ่ง ครับ
โอ้ หกหลายป่าใบเตยก็ได้
หนูท้องขาว เลยบ่ได้ถ่าย
หมอกลงเปียกเต็มเลยครับ หมอกแฮงนะ
เข้ามาเบิ่งเด้อครับ พลาด โอกาสเด้อ
หมอกแฮงหลายครับ จักใส่ไปไสแหน่บุ บัด แฮง
นี่กล้องมีปัญหาครับ มีปัญหา ครับ
โอ้ เลยบ่วงครับ เลยกลับใส่ไว้
มีเสียงเลย
เบิ่งเด้อครับ ลุ้นไปนำกัน หลังนี้ เป็นจั่งใด คือบ่ ใส่ในป่าใบเตยนี่ โอ้ เงียบครับ
วนอ้อมไปก่อนจนสุดก่อน มาครับยามหนูครับ ยามหนูยามมื้อเช้า จั่งใดนั่นกล้องมันเป็นหยังบ่ ได้ ติดนกไก่นาตัวหนึ่ง ครับ หนูท้องขาว เลยบ่ได้ถ่าย